โอ้ย
80 คันขึ้นไปเพิ่มที่หนึ่งมาเป็น 5,000
โอ้โห สุดยอด
วันนี้จะจบที่เท่าไหร่และจะจบที่ใคร
ครับ
เดี๋ยวดู
ไม่มีที่ไหนทำให้ครับนอกจากพี่ตุ๊กมอเตอร์ช็อปครับ สุดยอดแล้วครับภาคตะวันออกนะครับ สุดยอดแล้วครับภาคตะวันออกครับตะวันออกไม่เคยเหงานะครับตอนนี้คิวสนามนั้นเรียงกันนั้นตึกเลย13วันนี้ครับ สำหรับรุ่นกิติมศักดิ์นะครับ พี่ตู่เช็คเพจแล้วนะครับน่าจะมีพออยู่ประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า10 คันอ่ะเดี๋ยว มาสมัครเติมตอนเรียกรถเข้าเกตก็ได้นะครับ นะ
หมายเลข 88นำรถเข้า gate start ด้วยน้องอาทินเจ้าสำราญครับ อาทินเจ้าสำราญเอามาแล้วมาแล้ว นักแจมพร้อมไหมนะพร้อมยังพร้อมนะ โอเคโอเคโอเคครับ
พี่ตู่ครับรุ่นนี้ไอ้ซุปเปอร์คัพมาได้ holeshot เนี่ยที่นำที่หนึ่งไปเนี่ยจากทีมงานวัยรุ่น120เนี่ยอัดฉีด500 บาท
อ๋อใครอาทีมาใครอาทีมา
และที่สองนี่เจ้าแป้ง วัยรุ่น120ครับทีมงานขุนเทียนวัยรุ่น120แล้วก็บ้านแม่ยาย่า
อ๋อ โอ้ทีดีว่ะ
ทีดีครับ
หัวทีมด้วย
เพราะว่า
ตอนนี้มันนำอยู่นะ
นำอยู่ครับ
แล้วมันได้ holeshot
ได้ holeshot ด้วย
โอเค
ครับ
โอเคเดี๋ยวใครที่มอบ holeshot เดี๋ยวมาให้บนเวทีเองเลย วันนี้ขอบคุณทุกเจ้าหน้าที่ทุกทีมงานด้วยขอบคุณน้องสิงห์นะครับ น้องสิงห์ขนมกะเพรานะฮะที่ดูแลพี่ตุ๊ตู่อย่างดีเลยขาดเหลืออะไรนี่น้องสิงห์หาให้ได้หมดเลยนะครับขอบคุณจริงๆคนนี้บอกว่าได้ใจสุดๆจริงๆสำหรับน้องสิงห์ น้องสิงห์เคยจัดแข่งที่นี่อยู่สนามแห่งนี้แหละนะครับนานมาแล้วนานประมาณเกือบ20 ปีแล้วประมาณนั้นนะครับน้องสิงห์เคยจัดอยู่ที่นี่นะครับแล้ววันนี้ก็มาคอยช่วยเหลือคอยอำนวยความสะดวกให้พี่ตู่นะครับก็ขอบคุณจริงๆเลยจากใจ
ยังไอเนี่ยเหรอ
สวัสดีครับ
โอ้ยพี่แจ๋วเลยว่ะ เจ้าพีชนะ
ตอนไอ้ใบชื่อให้พี่อันนี้ จะขานรุ่น ขาน เมื่อกี้อย่างเดิม
กี่ขวบแล้วครับกี่ขวบเนี่ย
ผลมาพี่บอยจากเก
ครับกี่ขวบ
4 4 2
7 ครับ เท่าไหร่นะ7 ขวบ
3อ้าวที่3
ผู้หญิงคนเดียวเลยไหมเนี่ย
2 9 ที่ 4
ไหน นี่ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
อันนี้ผู้ชายครับ
ทำไมตาหวานจังเลย
อะไรนะ4 4 น้ำเงิน
โอ้ ส่งแข่งกี่สนามแล้ว
อ้าวที่ 5
สนามแรกครับ นี่สนามแรกเลย
1 2ที่6
นี่ ซ้อมดี ซ้อมดีมั่นใจไหมวันนี้มั่นใจไหม
4 เขียวที่ 7 เบอร์7เลยรับรางวัลเลยอันดับ1เป็นหมายเลข4 4 เลข4อันดับที่5 หมายเลข 12อันดับที่
วาง เดี๋ยวไปดู นักแข่ง ต่อไป
6หมายเลข4ที่เขียวและอันดับที่ 7บนเวทีรับรางวัล
กี่ขวบแล้วครับ 9 ขวบลงแข่งกี่สนามแล้ว
นักแข่งพอเรียกรางวัลนะเร็วเลยเร็วเลยขึ้นเลยไม่ช้า
หลายสนามแล้ว
เงินจากทองไว้บนเวทีรับเองนะครับ
วันนี้กะว่ายืนโพเดียมที่เท่าไหร่
แล้วก็รุ่นนี้นะเงินรางวัลตั้งที่1 ไว้
ไม่มั่นใจ
1,200 ตอนนี้
ต้องมั่นใจดิเราลงแข่งเราต้องมั่นใจสิ เอายืนโพเดียมให้ได้นะ
1,600ด้วยการบวกอีก เฉลี่ยกันไปคนละ400
โอเคนะ
5 4 20 บวก
กดดันกดดันเด็ก
ทุกรางวัลอีกคนละ 400เรียนเชิญคุณวริศด้วยนะ
<laughs> นี่เบอร์ 33 นะครับนี่เบอร์ 27 ครับ
ให้เกียรติมอบรางวัลด้วย ยืนเรียงเลย1 2 3 4 5 6 7เลยเรียงเลย
ตั้งเป้าวัดเอาที่เท่าไหร่วันนี้เนี่ย
เรียง 1 7
ที่3นี่ขอติด1 ใน 3นะครับ อุ้ยตัวเล็กมากเลยกี่ขวบแล้วครับ7 ขวบ นี่ตัวเล็กมากแต่ตัวเล็กจะได้เปรียบเพราะว่ารถจะเบา นะครับ นี่38
เอาละครับมอบที่7ก่อนเลยให้กับหมายเลข7นั้นเป็น ธีรวัฒน์หมายผลนะฮะครับไม่ใช่ครับ
นี่นี่นี่ ยืนโพเดียมที่เท่าไหร่เรา
อ๋อ เปียกบุญ
จะต้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่
ทอั แล้วก็
เขาจะเมา
ที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งเลยนี่ต้องงี้
ที่หกเป็นใครนะ
เยี่ยม
เจ้าเด
นี่
เจ้าเด
จากทีม
ต้องวางไว้ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ไม่ว่ายังมาอยู่ปะวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอายุกี่ขวบแล้ว
นี่ที่สามสุริยา
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ที่เท่าไหร่
จากทีมงานเสียแบงค์เจ้าสำราญนะครับ
กะว่าวันนี้
แบงค์เจ้าสำราญ
เป้าหมายเราไงขึ้นโพเดียม
แล้วก็ไปต่อไปอันดับที่2เป็นหมายเลข3
รับรางวัลนะรับถ้วยนะวันนี้นะ
น้องแป้ง
นี่
หล่อหอมกลุ่นพัทยา
นะกะขึ้นโพเดียมรับถ้วยเหมือนกันนะ
ที่หนึ่งครับเป็นน้องพีทที่หนึ่งน้องพีทครับจากทีมงานพลังบวกนะครับ
62 สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับสวัสดีกี่ขวบแล้ว
แล้วไหนอัดฉีด500อยู่ไหน
วันนี้รับ
9 ขวบ
6,500 จากทีมงานคนบ้านยาย่าด้วย
ผมจาก 500 รับไปอีก
วันนี้ตั้งเป้าไว้จะรับ
มอบเลย
ใช่ครับ
มอบเลยมอบเลย
รางวัลที่ขึ้นโพเดียม
และอัน 500จากทีมงานวัยรุ่น 120นะครับแล้วก็แม่ยาย่าเสียบ้าบ้านและคุณที่
ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ที่หนึ่งเลย
50 รอบ 3 รอบ
กะที่หนึ่งเลยนะ เอาเต็มที่เลยนะวันนี้นะโอเค
นะครับ นี่ครับอ่านแล้วเก็บลงเลย
ขอให้โชคดี
เรามาดูต่อในรุ่นเด็กครับหมายเลข 132จากประพงษ์องค์รักจากทั้งบอยถนนกะเพรา
นี่ คนนี้ไม่น่าคุยได้แล้ว นะ
หมายเลข47บาสหมายเลข1 ธีรพลสัตย์ซื่อซอย8 หมายเลข 3ไม่ใช่ผมพูดผิดผมดูรุ่นผิดโทษทีครับ
มาแล้ว มาแล้ว
สูตร 50 ซีครับหมายเลข10สันเดช
เนี่ย ถึงขั้นต้องนี่นี่
จิตจริงนะครับจากทางยุทธเมรี่หมายเลข27นัทแชมป์นนท์นะครับสุดใจลาภหมายเลข14สันซ่ากฤษดาหมายเลข 18 พจนัย
นี่ สู้นะสู้นะสู้นะ
ภูมิบุญชูครับหมายเลข62ธีรทัศน์ขาวริชัย
นะครับตอนนี้การแข่งอยู่ที่รุ่น 50cc ไม่เกิน 9 ขวบครับลายไซเคิลครับ3รอบสนามไปแล้ว นะครับบนถนนคอนกรีตนะเราไม่ test รถนะครับขี่เบาๆนะครับเราไม่โชว์ขึ้นมาก่อนเลยเดี๋ยวนะ ใช่อะไรพวงบุญชูหรือเปล่าพี่ใช่ไหมสตาร์นะครับอย่างสตาร์นี่ก็คือเก่งกว่าลิตเติ้ลสตาร์แล้วเดี๋ยวไอ้ ลองให้นะครับ นะฮะ
ยางเดิมโนวิดเตรียมรถเข้ามาที่ gate start ครับ ยางเดิมโนวิดเตรียมรถเข้ามาที่ gate start ครับ
แป้งแมวที่หนึ่งเมื่อกี้แสนตุ้งครับแกงแสนตุ้งเขาแกงแสนตุ้ง เดี๋ยวราดข้าวมาเลย2 จาน <laughs> ที่หนึ่ง
Qualify สองรอบ ยางเดิมโนวิดยางเดิมโนวิดเขียนหัวไว้ด้วย เอาไว้สิ
ถอยหลังอีกหน่อยถอยหลังอีกหน่อยถอยหลังอีกหน่อย
นะครับตอนนี้อยู่ที่ยางเดินโนวิดนะครับ2รอบสนามครับควายสายที่1ครับเอาไว้10 คันเหมือนเดิมนะรู้ตัวที่1 10เข้าซองคอยชิงเลยนะครับไม่ต้องกลับเต็นท์นะครับ
ที่หนึ่งหรือเปล่า
สายที่2แล้วครับจุดสตาร์ทเลยสาย2ดับเครื่องรถเข้าจุดสตาร์ทเลยครับดับเครื่องก่อนหนุ่มเอ้ย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวเทียนก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ติดจะคอยนะครับไม่ต้องกลัว
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
การคัดเลือก qualify ครับนะยางเดิมโนวินนะครับ
นี่ได้ที่เท่าไหร่เราได้ที่เท่าไหร่
ตำแหน่งหรือ10นะครับ
ได้ที่สี่อ๋อ แจ๋วแจ๋ว
ส่วนสายที่2ครับจุดสตาร์ทเอารถเข้าจุดสตาร์ทได้เลยนะครับสาย2นะเข้าคอยเลย
ตามเป้าตามเป้าตามเป้าเป็นไปตามเป้ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ขับรถเบอร์อะไร
เบอร์27ครับ
เบอร์27
นี่นะ
ตัวเล็กที่สุดหรือเปล่าเนี่ย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม จับมือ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 โอเคจับมือครับจับมือ <laughs> ไม่ใช่นะ โอ้ย
เล็กกับเพื่อนเลย
ครับผม